นักท่องเที่ยวชั้นสาม นี่พี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องปะทองปากเส Channel พี่น้องตอนนี้ปะทองกามาอยู่ สถานี BTS สยามพารากอนนะพี่น้อง นี่ส่วนตอนนี้นะพี่น้องสิมาทำ สะพานตากสินโอ้โหเบิ่งนักท่องเที่ยวพี่น้อง เขาลงมาจากรถนะทุกคนโอ้โห เต็มเลยพี่น้องโอ้ย ทางคนขึ้นคนลงเขาลงทางนี่ก็มาถาทางนี้นะพี่น้องทุกคน กลัวทางนี้ก็สิมาทางแพร่กษานะทุกคนมาทางเคหะ ก็สิมุ่งหน้าไปทางลาดพร้าวไปทางหมอชิตนะทุกคน เมืองเสนี่พี่น้อง โอ้โห อันนี้ชั้นบนอยู่ชั้นสามนะทุกคนนี่ ฝั่งนี้ไปแล้วพี่น้องฝั่งนี้ไปแล้ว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  นี่ส่วนทางนี้ก็ที่ กำลังสีขึ้นนะทุกคนโอ้โห พี่น้องทั้งคนขึ้นทั้งคนลง โอ้ยนี่คืออยู่สยามพารากอนนะทุกคน อยู่ชั้นสาม อ๋อ ทั้งคนขึ้นคนลงนะทุกคน คนเต็มเลยเต็มตู้เต็มคันนะทุกคน ปาโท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 ขบวนสองเก้าหกนะทุกคน หมายเลขรถขบวนสองเก้าหก อ๋อไปพี่น้องเดี๋ยวมาต้องกับสิลงไป ชั้นล่างนะทุกคน นี่อันนี้คือชั้นสามชั้นบนนะทุกคน นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคน อ๋อ นี่พี่น้องเดี๋ยวมาทองก็สิพาทุกคนไปชมเบิ่งทางนั้นนะทุกคน อย่างนั้นเนาะ เพราะว่าทางนี้ก็สิมาทางแพร่กษาเนาะ ทางนี้ก็สิมาทางสะพานตากสินเนาะทุกคน สองฝั่งและสองข้างทางทุกคน สองฝั่ง เดี๋ยวมาทองก็สิพาไปชมเบิ่ง ทางรถไฟฟ้าเนาะทุกคนโอ้โห สร้างได้จังไดคนสองสาย มาจุมาทะลุมองเดียวกันเนาะทุกคน ป๋อ นี่มองนี่มันโค้งนะทุกคนโค้ง แล้วก็จะแยกตรงนี้นะแยก มันจะแยกข้างหน้านะทุกคนมีแยก นี่พี่น้องสองฝั่งนี่เห็นปะ เห็นปะข้างหน้าผม มันจะแยกสองฝั่งนะทุกคน ฝั่งนี้ก็สิมา ทางอ่าบางหว่าทางสะพานตากสินเนาะทางนี้ ส่วนทางนี้ก็สิเป็นอ่ามาทางเคหะเนาะทุกคน คนบอเลยกลับมาแล้วรถ รถมาแล้วตอนนั้นน่าจะมาทางอ่า เคหะนะน่าจะมาทางเคหะนะทุกคน โอ้โห ทุกคนเลย โอน มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้มาทางเคหะ เดี๋ยวมาท่องสีมาลัดทำนี่เนาะทุกคน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกัน นี่คือทางรถไฟนี่คือรางรถไฟนี่มาแล้วมาแล้วหมอชิดเนาะพี่น้อง มาทางเคหะว้าว มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนมาแล้ว กด กดนักท่องเที่ยวก็ ยืนถามไม่ได้ทุกคน ทั้งคนขึ้นทั้งคนลงนะทุกคนเบิ่งเอานี่ อ๋อ มีคนขึ้นกับมีคนลงนะทุกคน ลงแล้วลงแล้วโอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มเลย อ๋อพี่น้องกด โอ้โห กด ความมันยาวนะทุกคนยาวแห้งดีรถ คนเนี่ยเดียวขึ้นเดียวลงเดียวขึ้นเดียวลงเดียวมาเดียวไปเดียวมาเดียวไปพี่น้องเอ้ย ตามที่เอาเงินแต่ละมือแต่ละวันนะทุกคน อ๋อ นี่ส่วนทางนี้สิมาทางบางหว่านะทุกคน มาทางสะพานทักษิณไปแล้วไปแล้วไปพี่น้อง เดี๋ยวบัดท่องก็ดีลงไปข้างล่างนะทุกคน ลงไปชั้นล่าง เพราะว่าบัดท่องมาตั้งแต่ อาโศกนะบัดท่องก็สิลงตรงนี้นี่อันนี้คืออ่าสยาม พารากอน ไปพี่น้อง บัดท่องสีลงไปข้างล่างนะทุกคน ไป นี่เบิ่งเอาคนขึ้นคนลงเต็มเลยทุกคน อ่า หลายแห้งเลยดิ ว้าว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  นี่ทำนี้ไปแล้วไปแล้วพี่น้องทำนี้ไปแล้ว เดี๋ยว อันนี้อยู่ชั้นสองแล้วทุกคน นี่อันนี้ลงมาฮอตชั้นสองแล้วทุกคนอันนี้ ขบวนตัวนี้จะไปทางบางวานะทุกคนโอ้โหเบิ่ง เบิ่งคนแน่นเลยเต็มเลยทุกคน อ๋อ นี่เบิ่งคนลงนะทุกคนคนลง อ๋อทุกคน อายาทุกคนทั้งคนขึ้นทั้งคนลง คนขึ้นคนลงเต็มเลย คน โอ้โห พอลงทางนี้ปุ๊บนะพี่น้องเพราะว่า ชั้นบนก็จะเป็นชั้นไปนะ ชั้นบนก็จะไปพูนไปทางอ่า สนามกีฬานะทางซ้ายมือนะขวามือก็จะไปทางอ่า ห้าแยกลาดพร้าวนะทุกคนไปทางหมอชิต นี่ก็ชั้นสองก็ ทางนี้ก็สิไปอ่าเคหะฝั่งนี้ไปเคหะ ฝั่งนี้ก็สิไปทางบางหว้านะทุกคนนี่ทางบางหว้าไปแล้วทุกคน อ๋อถูกไปแล้วไปแล้วทุกคน ไปแล้วทางบางหว้าไปแล้วทุกคน บางหว้าไปแล้ว โอ้โห นี่ทางนี้เต็มเนาะทุกคนเต็มเต็มเต็ม ว้าว แต่ผู้สาวก็เต็มเลยทุกคน โอ้โห นี่แหละ คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยนะพี่น้องนี่คือ ไทยแลนด์นะทุกคนโอ้โห โอ้โห เขาเจ้ายังเขาเจ้าสิมุ่งหน้าไปทางอ่านี่มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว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  เบิ้งพี่น้องว่าคนสิลงหลายขนาดใดนะทุกคน เบิ้ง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  คน เขาเจ้ามาเขาจะมาต่อแถวเต็มเลยทุกคน เป็นแถวเป็นแถวแบบว่า บ่แซงคิวกันเด้ทุกคนนี่ เห็นบ่เห็นบ่นี่ นี่เขาเจ้าก็สิเดินออกเดินออก เดินออกตรงกลางก็สิเดินเขานะทุกคนทุกคน เออตัวทางบนเขาทางบนออกขึ้น ไล่ตาทุกคนขึ้นไล่ตาอุ้ยแต่ว่าคนเขาร้าย คนเขาร้ายคนเต็มเลยทุกคน เต็มทุกตู้เลยโอ้โห คนคนคนพี่น้องเอ้ยเต็มอัดเลย ทุกตู้เลยคนเต็มวิ่ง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 พี่น้องวิ่ง วิ่งกัน เขาเต็มทุกตู้เลย ว้าวทุกคน อันนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางท่าแยกลาดพร้าวแล้วทุกคน เบิ่งเอา นี่มีหน้าจอ แต่ว่าผู้นี้ยังไม่ทันได้ไปนะทุกคน ว้าวทุกท่านผู้ชม เต็มทุกตู้เลย โอ้โห ความยาวนะพี่น้อง ประมาณร้อยเมตรนะความยาว ของขบวน ตู้ ขบวนรถไฟนี่ เป็นร้อยเมตรเลยเด้ความมันยาวนะเป็นร้อยเมตรเลยเด้ เป็นร้อยเมตรเลยเด้ นี่ ตรงนี้ขึ้นมาแบบขึ้นมาประทันเนาะพี่น้องก็รอรอบ รอบ หนาเนาะ ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปวันนี้ปลาทองก็สิลงไปชั้นสองเนาะทุกคนเพราะว่าปลาทองก็สิมุ่งหน้าไปทาง เพชรเกษาเนาะ พี่น้องเอ้ย ไป ชมเบิ่งชั้นสองว่ามันสิหลายขนาดไหนโอ้ยคนขึ้นคนลงเนาะ คนเข้าคนออกโอ้ยพี่น้องคน โอ้ อันนี้มาทองลงชั้นสองเด้อ ท่านผู้ชมเลย อืม นี่พี่น้อง ข้างบนก็สองขางข้างล่างก็สองขางนะ ชั้นสามก็สองขางคือกัน ชั้นสองก็สองขางนะทุกคน นี่ ส่วนทางนี้นะก็จะมุ่งมุ่งมุ่งหน้าไปทาง บางหว้าเนาะ นี่ คนก็หลายหลายยืนต่อแถวกันเต็มเลยทุกคน โอ้โห คนพี่น้อง ความหลาย อ้าโถ่คนเขาเจ้ายืนต่อแถว ยืนต่อแถว ยืนต่อแถวกันเป็นแถวเลยนี่นี่ขบวนขบวนบางหว้านะทุกคน อ้าถูกความยาว คน ยาวแห้งอีหลีทุกคนเลยคน อ้าโถ่ คน เปิดออกมาแล้วทุกคนเข้าไป กด มาท่องมาอยู่ตรงกลางพอดีทุกคนเลยคุณความมันยาวนะของรถไฟโอ้โห ยาวแห้ง ส่วนตัวนี้นะพี่น้องส่วนฝั่งนี้ก็จะไปทางบางหว้านะ ส่วนทางนี้ก็จะไปทางเคหะนะทุกคนไปทางเคหะ นี่ปิดแล้วทุกคนปิดแล้ว แล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 ไปบางหว้าไปทางสะพานตากสินเนาะทุกคนไปแล้ว สายนี้ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว แต่บ่าวทองก็จะไปสายนี้นะทุกคน นี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสยามพารากอน นี่ ทางใหญ่ ทางใหญ่ นี่บ่าวทองก็จะไป อ่า ฝั่งนี้นะทุกคน ไปแพร่กษาตอนนี้แพร่กษาเนี่ยทุกคน ก็ไปฮอดเคหะนะลง แพร่กษา นี่ทุกคน
มันไม่ชิลเหมือนตอนเรามา
ฝั่งนี้คนก็เริ่มหลายแล้วเริ่มหลายแล้วพี่น้อง คนก็เริ่มขึ้น มาหลายแล้ว ส่วนตัวนี้นะพี่น้องส่วนฝั่งนี้ก็ขึ้นมาจาก เอ็ม อาร์ ที เนาะ อ่าทุกพี่น้อง คนก็หลายเติบอยู่คนนะ ยืนต่อแถวกันเป็นแถวใส่หลายหลายเติบพี่น้อง หลายพอสมควร ไปท่านผู้ชมไป นี่พี่น้อง ฝั่งนี้มาอีกแล้วฝั่งนี้มาอีกแล้วทุกคน ไปทางบางวาอีกแล้ว คนคนก็ลงมาเต็มพี่น้องความหลายของคน โอ้สุดยอดดีเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะปะทองกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วมากับฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจใจปะทองเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้มาต้องศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ทุกคน อ่า เก่ามาตั้งแต่ สนามกีฬานะทุกคน มาแล้วมาแล้วทุกคน บ๊ายบาย